สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียง Magrood ไหมคะ กว่าจะมาไลฟ์ได้นะคะ ขออภัยมากๆ ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะมาแปลข่าวให้ฟังนะคะ ข่าวนี้มีชื่อว่า Sverigekurs คืออะไร คนไทยต้องรู้นะคะ เป็นข่าวที่เพิ่งได้ฟังมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอเค ระหว่างนี้นะคะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับประเทศสวีเดนช่วยแชร์ไปด้วย Magrood มีเวลาประมาณ 20 นาที ดูซิว่าจะทำจบหรือเปล่านะคะ โอเค มีข่าวด่วนข่าวใหญ่ข่าวใหม่สำหรับคนไทยนะคะ ใครเข้ามาฟังแล้วช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เห็นกันอยู่หรือเปล่านะคะ เห็นกันอยู่หรือเปล่า มาดูค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เขามีการประชุมนะคะ แล้วก็พบนักข่าวนะคะ แล้วเขาบอกว่ามันมีข่าวว่าอย่างนี้ En ny Sverigekurs, en förbättrad samhällsorientering för nyanlända นะคะ คอร์สใหม่นะคะ คอร์สใหม่ที่ชื่อว่าคอร์สสวีเดนนะคะ เป็นการให้ความรู้วิชาสังคมศึกษาที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนสำหรับผู้ที่มาอยู่ใหม่นะคะ เขาประกาศเมื่อวันที่ 12 ธันวา 2023 นะคะ เขาบอกว่า Regeringens arbete för att bryta utanförskapet นะคะ งานของรัฐบาลเพื่อที่จะได้ยุตินะคะ การเป็นส่วนเกินของสังคม utanförskapet ก็คือการเป็นส่วนเกินนะคะ Krav och möjligheter คำว่า krav แปลว่าข้อกำหนดข้อบังคับเงื่อนไขก็ได้นะคะ แล้วก็ möjligheter แปลว่าโอกาส เขามองว่ากฎหมายที่เขาออกมาใหม่นี้ที่จะใช้ในเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นการให้โอกาสกับคนต่างชาติที่มาอยู่สวีเดน ในการที่จะได้เรียนรู้ภาษาสวีเดน ในการที่จะได้งานแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม คือจะมองได้ทั้งสองด้านนะคะ คนที่นะคะมองโลกในแง่บวกก็จะมองว่ามันเป็นโอกาส คนที่มองโลกในแง่ลบก็จะมองว่ามันเป็นข้อบังคับนะคะ รัฐบาลเขาแทงกั๊กเขาบอกว่า krav och möjligheter นะคะ ทั้งเป็นข้อกำหนดข้อบังคับและโอกาสนะคะ สิ่งที่เขาเห็นว่ามันสำคัญสำหรับคนที่มาอยู่สวีเดนนะคะ อันดับแรกก็คือ lära sig det svenska språket นะคะ เรียนภาษาสวีเดน อันดับที่ 2 คือ arbeta och försörja sig själv ทำงานและเลี้ยงตัวเอง อันดับที่ 3 คือ bli en del av samhället เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ต้องขออภัยที่ใช้คำว่าอันดับ จริงๆ เขาหมายความว่ามันต้องทำประกอบกันทั้ง 3 อย่าง แต่ก่อนที่จะไปถึงอันดับที่ 2 และ 3 มันก็ต้องเริ่มจากอันดับที่ 1 ก่อนเนาะ คือต้องรู้ภาษาก่อน ซึ่งเมื่อก่อนสวีเดนเขาไม่ได้บังคับอะไรมากมายนะคะ แต่ต่อไปเขาจะบังคับมากขึ้นแล้วนะคะ ใครที่ปรับตัวเข้าสู่สังคมเรียนภาษาสวีเดนเองตั้งใจเรียนตั้งใจหางานทำตั้งแต่แรกและเป็นส่วนหนึ่งของสังคมสวีเดนก็ไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับข่าวนี้นะคะ จากสถิติแล้วเขาบอกว่า stor skillnad i arbetslöshet bland inrikes och utrikes födda นะคะ ความต่างเกี่ยวกับเรื่องการว่างงานการตกงานนะคะ ในหมู่คนที่เกิดในประเทศนี้ และคนที่เกิดนอกประเทศนี้ก็คือต่างชาติที่ย้ายเข้ามาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันสูงนะคะ ตรงนี้ถ้าใครสนใจไปดูได้ที่เว็บไซต์ของรัฐบาลนะคะ Magrood ขอไปเร็วๆนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเขามองว่าไม่ใช่เขามองสถิติมันบอกมานะคะ ตัวเลขมันบอกมาว่าคนต่างชาติเนี่ยสัดส่วนคนตกงานเยอะกว่าคนที่เกิดที่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้วเขาก็บอกอีกว่า stor skillnad i utbildningsnivå bland inrikes och utrikes födda นะคะ ระดับการศึกษาในหมู่คนที่เกิดในประเทศและคนที่เกิดนอกประเทศสวีเดนเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันสูงนะคะ ดูสรุปง่ายๆก็คือว่าทาง 2 อันหลังเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ คนที่เกิดที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้ชายที่เกิดที่ต่างประเทศแล้วย้ายมาสวีเดนเนี่ยนะคะ ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะของคนต่างชาติในประเทศสวีเดนเนี่ยประมาณ 40%จบการศึกษาในระดับต่ำกว่ามัธยมปลายนะคะ แล้วก็มีคือส่วนเยอะเกือบครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งที่เรียนจบไม่ถึงม.ปลายนะคะ แล้วก็ คิดว่าอ่านสถิติใหม่ผิด เดี๋ยวมาใหม่นะคะ สักครู่เดี๋ยว Magrood เริ่มต้นใหม่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ กลับมาใหม่เดี๋ยว Magrood